จักขามีไหม
จักคาจักคาก็เปลี่ยนนะ
จักคา
ลองดูจากตรงนี้ได้
จักขามีไหม
ดูจากอันนี้ใช่ปะ
ต้องค่อยๆคิดใช่ไหมครับ
จักคา คาได้กามอย่างเดียว
ต้องค่อยๆคิดออกมา
คาได้กามอย่างเดียว
คะ
มันเคยเกิดหมด อ๋อแต่นี้นี้มันต้องกลับมาอยู่ใช่ใช่เนี่ย
จักขายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใด เพราะฉะนั้นช่องแรกเหมือนกันหมด ต้องดูช่องสองแหละที่แตกต่างถูกไหมครับ
ใช่ได้กามอย่างเดียว
ค่ะ
จักขาเคยเกิดกับจักขาไม่เคยเกิด
ค่ะเคยเกิดไหม อันนี้อันนี้เคยไหม
ไม่ จักดับจักดับ
เคยจักเคยดับเคยดับ
จักดับจักดับ จักดับ
จักดับโทษทีค่ะจักดับ
กามกามได้
อันนี้ จักดับ
จักดับ
จักไม่ดับ จักดับ
นี่ตัวเอกเออ
จักไม่ดับ
อ่าอันนี้ไม่ได้
อันนี้จักไม่ดับ
<laughs> ไม่ได้ ตัว จักไม่ดับ โอเค
โอเค
มันถูกผิดก็เปลี่ยนนะ
อันนี้ก็ไม่ใช่นะเพราะมัน
ไม่ใช่สุอุ
เพราะว่าอ่ะ
เอออ่ะเปลี่ยนใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ ฉีดในรูป
อันนี้เหมือนอันนี้นะ
ออกออกเสียงไม่ได้ใช่ไหมครับ ถึงได้เป็นบุคคลชื่อว่า
ค่ะ การนี้
กานี้ กานี้
โอเค ก็
แล้วก็รูปทั้งหมด
ใช่รูปทั้งหมด
ใช่ไหมครับ รูปทั้งหมด รูปาวจรานัง แล้วก็เปลี่ยนสองบท
สองบท
เป็นอีกาถูกไหมครับ
ใช่อีกาอีกา
คราวนี้ถามครั้งที่สอง จักขาไม่เคยดับ
อ่า
อ๋ออ่านยอหญิงเหมือนเดิม
ถามต่อไป คานะจะดับไหม
เขาอ่านยอหญิงเหมือนเดิมเนี่ย
ตรงนี้ไม่มีคาเนาะ
อ่าสุทธาวาสไม่ใช่
เพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่มีถูกไหมครับติ๊กผิดไปเลย
ใช่ไม่มี
โอเค
สุอุไม่ปรากฏติ๊กผิด
ใช่
จากนั้นไปดูจักขาและรูปะ
มันก็โอ้แต่ได้รูปะได้เว้ยเพราะอยู่ในรูปเนาะ รูปะได้
นะ
อืม
เอาแบบคิดหรือเอาแบบ
เอาแบบ
แต่คิดนิดนึงคิดนิดนึง
คิดคิดคิดเนี่ยหมายถึงว่าพูดคาดเดาไว้คาดเดาไปก่อน
อ่ะคิด อ่ะจัดจัดอ่ะ
เพราะรูปมันได้
รูปะจะดับไหม
รูปะจักดับไหม
กามเหมือนกันกามเหมือนเดิม
จักดับจักดับ จักดับจักไม่ดับจักดับจักไม่ดับ
กากบาท จากดับกากบาทโอเค
จักดับไหม
จากดับ
จักดับ
จากดับ
จักดับจักดับจัก
จากดับ จากดับ
ไม่ดับ
เออจากไม่ดับ
จักดับจักไม่ดับ
จากดับจากไม่ดับ เอามายอหญิงอ่ะยอหญิงก็ได้ป่ะอ๋อเดี๋ยวทำไปก่อนเอาแค่มันไปก่อน
เอาแค่นี้
เออเออ
อ่ะ
เป็นปะนี้กับอีปะ ถูกไหมครับ ปะนี้กับอีปะ
โอเค
ใช่ใช่
รูปไม่มีแล้วครับพี่
อืม โอเค
จากนั้นคำที่ถามคำที่สองจักขาไม่เคยดับอ่ะไม่เคยเกิดไม่เคยดับ
จักขาไม่เคยดับ
โสตะจักดับไหมเอ๊ะรูปะจักดับไหม
ไม่ ตรงนี้จักไม่ดับจักไม่ดับตรงนี้
ยะจักดับ
สุอุมีจริงด้วย
จักดับ
ตรงนี้จักดับเนาะ
สุอุมี
จักดับจักดับ จักไม่ดับจักไม่ดับ จักไม่ดับ
ออ่างเหมือนเดิมแต่ยอหญิงก็เปลี่ยน
แต่ตรงนี้จัก
จักดับ
แล้วสุทธาวาสก็เปลี่ยน
จักดับ
เอาไม่ดับสิครับ
ไม่ดับ
จากอสันเราไปแล้วไม่ซ้ำภูมิ
ขาตาย
ขาตายเป็นขาตายเป็นเป็น
ตายต้องจักไม่ดับ
ขาตายจักไม่ดับ
เป็น X เป็น X เป็น
ถูกไหมครับ
X
ตายในอสันแล้วจะไม่เกิดในอสันอีก
อ๋อค่ะ เอาจัดจ้ะ โอเค
ไม่ซ้ำ
สุทธาวาสจะเกิด
จักจักดับไหม
จักดับ
จักดับ <laughs> จักดับโอเค
จักดับ จักไม่ดับ
เพราะนั้นมีไหม
โอเค
มีค่ะ
มี
มีอ่ะติ๊กถูก
เห็นไหมบอกแล้วมีลูก
เปลี่ยนไปเป็นมนา เปลี่ยนจากขามนา
มะนา
มนาก็ได้
ถ้ามันมีมนาได้ทำมาได้
เว้นยะมนาเว้นยะ
ถูกไหม คาเดียวที่ไม่ได้ อืม
มนาเว้นยะ
มนาจักดับไหม
จักดับ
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 จัก
อ้าว
จัก
ดับ
เอาไง
ดับ
จักดับ
จักดับ
นี่ก็จักดับ
จักดับจัก
X
ไม่ดับจักดับจักไม่ดับมนาจักดับจักไม่ดับจักดับจักไม่ดับโอเค
กากบาท กากบาท กากบาทโอเค
ก็เป็น
สัญญาที่สอง
ปะนี้
ปะนี้
มีปะเหมือนเดิม
โอเค
คราวนี้มาดูสองบทบ้างบทที่เป็น
กาไม่
ใช่ลบหมดเลยมะนาวไม่ได้อันที่สอง มูลีไม่ได้นะ
อ่ะ
มนาจะดับไหม
จักดับไหม
จากไม่จากดับ
จักดับ
จักดับมนา
จะดับติ๊กผิดเนี่ยฮะ
เอ้ยจากจากดับติ๊กถูก มันเยอะไงสัญลักษณ์เยอะ
จักดับ
จักดับค่ะ
<laughs> ติ๊กถูกติ๊กถูกไม่เป็นไรหรอก
แต่ยะนี่จักไม่ดับ
หลายอย่างผสมกัน มนาจักดับไหม
ยะจัก
จากดับ
ยะจักไม่ดับ
จักไม่ดับ
ยะ
ไม่
เออ
จักไม่ดับ
เออ
มนา
จัก
มมะนาวมีแต่ทำมาแล้วโอเคขอโทษ
มนา
จากดับ
จักดับมนา
จากไม่ดับ
มนา
จากดับจากไม่ดับ
จัก มนา
X X เลย
จักไม่ดับจักไม่ดับโอเค
โอเค
สุทาวาส
เอาสุทาวาสมนาจักดับไหม
สุทธาวาส จากดับ จากดับ
จักดับจัก
ไม่ดับ
เพราะฉะนั้นมีไหมครับสุอุ
มี
ม
มีค่ะ
ี อ่าไปดูธรรมมาบ้าง
เห็นไหม
ธรรมมาเปลี่ยนแค่อ
มา
ทำก็มี
สันอย่างเดียว
มาก็ได้
ทำก็มี
อสันเปลี่ยนเป็นผิดถูกนอกนั้นก็โอเคแล้วครับ
ใช่
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ถูก
เพราะฉะนั้นในคู่จักขายตนะมูละได้มาสี่คู่เนาะ
มาก็ได้
ใช่ใช่
คราวนี้ไปดูคานะบ้าง คานะเคยดับ ชิวหาจักดับหรือไม่
คานะในรูปก็ไม่ได้แล้วอะผิดแล้วอะ เขาคากับชิว ไม่ได้เลย อันนี้ก็ไม่น่าได้เหมือนกันเนี่ย
อ่ะ คานะเคย
เคยดับ
ได้ไปเก้าอันเดียว
ตรงนี้เคย เคย เคย
เคยมันไม่เคย x x
ตรงนี้
เดี๋ยวเคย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 
เคย เคย
เคยกันสองอยู่กันสองไม่ใช่กันสาม
เคย เคยเคยใช่
เคย
ถามว่าชิวหาจากดับไหม
ชิวหาจักดับไหม
ซ้ำจากดับ
มาเกิดในกาก็ต้องจักดับคนนี้
จากดับ จากดับ
ดับตอนไป
จากไม่ดับ
คนนี้ดับตอนไป
จากดับจากไม่ดับ
โอเค
อ่าได้เป็นกานิกี่กา
อ่านี้
เอ
โอเค
อืม
ถามครั้งที่สอง คานะไม่เคยดับ
เคยดับไหม อ้าวผิดเลยใช่ใช่ไม่ต้องคิด
มาแล้ว
ชิวหาจากดับไหมจากไม่ดับสักอันเลย
ใช่จากไม่
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ดับใช่ไหมใช่ค่ะ
ไม่มีเอาคราวนี้ไปดูรูปะบ้างครับ มาดูเครื่องหมายผิดรูปะจากดับไหม
จักดับ
เพราะคานี้ไม่ได้
การนิยะ
รูปะจากดับไหม
จักดับค่ะรูปรูปจักดับ
กามแบบปกติถูกแล้วนะครับไม่
ค่ะ
เออรูป
ต้องเปลี่ยน
อ่า
เออรูปรูป
นั้นไปดูสีแดงเท่านั้นใช่ไหมครับ
รูป
ได้รูปยะ
รูปะจากดับไหม
จักดับ
ได้สองอันอ่ะได้รูปกับหญิงเนี่ย
จักดับ
รอเรือกับยอหญิง
จักดับ
ที่เหลือเหมือนเดิมอ่ะ
เรากำลังสนใจอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เราดูที่คนนี้คนเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่มีไหม
ไม่มีมันเหมือนกันอ่ะ
นี่
มี
เขาเป็นเขาเป็นรูปเป็นโท
รูปะจากดับ
ไม่ไม่ใช่แต่ความหมายมันสุอุไม่มีไง
สุอุทำไมยังไม่มี
นี่ไงเนี่ย
นั่นไงถูก
มีไง
ถูกอุ
มันมันซ้ำกับรูปไม่เหรอ
ลองหาก่อนลองหาก่อนต้องหาออกมาก่อน
ก็ไหนบอกมันซ้ำกับรูปไม่ได้ไง เมื่อวานพูดบอกว่าถ้ามันซ้ำกับรูปไม่ได้
หาก่อนหาออกมา
เอานี่ได้แล้วใช่ไหม
ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันอ่ะ
หาก่อนครับเครื่องหมายต้องหาหมด
นี่ เอาหาหา หาให้หมด
ใช่
เมื่อเมื่อวานพูดเครื่องหมายเหมือนกัน
อาจารย์เราดูแค่นี้ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
ไม่เหรอ
ไม่ได้
ก็ไหน
โอเค
ไม่ได้
บอกเครื่องหมายเหมือนกันไม่ได้
อ่ะ ตรงนี้รูปะ จัก
ไม่มีจักไม่ดับ
จักไม่ดับจักไม่ดับ จักดับไหม
เขา
จักดับจักดับ
จักดับ
จักดับจักไม่
เขาจักดับ
X X ไปจักขีด
ดับ จัก
จักดับ
ถูกแล้วก็ผิดเออ
จักไม่ดับจักไม่ดับจักไม่ดับจัก
ผิดผิด ถูก
จักดับ
ถูก
จักไม่ดับ
เออก็ผิด
จัก
สุอุมีไหม
มันซ้ำกันกับรูปไม่ใช่เหรอ
มีไหม
มีค่ะ
ไม่มีเนื่องจากว่าสุ
มันซ้ำกันกับรูปไง
อ๋อ
อุเครื่องหมายเป็นเหมือนกับฉีถูกไหมครับ
เห็นป่ะ บอกแล้วไม่เชื่อ
ฉีเครื่องหมายเป็นเหมือนกับซ้ำ
หายตัวแป๊บ
ตั้งชื่อไม่ได้เลย
โอเค
ป่าบอกแล้วว่าไม่ได้
เนาะตั้งชื่อไม่ได้สุอุไม่มี
โอเคโอเค
ไม่มีนะ
ใช่ใช่
ไม่มีคู่นี้ก็ต้องติ๊กผิดอ่ะมนาล่ะครับ
เขาโผล่มาเป็นเมื่อไหร่
อะมะนามะนา
มนาก็สลับอรูปอสันสองอย่างถูกไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่
ก็แค่สลับถูกผิดเท่านั้นเพราะฉะนั้นสุอุมีไหม
ก็ไม่ได้เหมือนเดิม ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
อ่าโอเค
ธรรมาล่ะ
เหมือนกันแหละ
ธรรมาก็เปลี่ยนอรูปเป็นขีดเท่านั้นเองแหละ
อืม
ถูกไหมครับ
อ่ะรูปเป็น
เป็นขีดถูก
อ๋อ
อ่ะใช่
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุอุมีไหม
เหมือนเดิมไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นองค์ธรรมใดเกี่ยวกับกามเห็นไหมครับจักขุเกี่ยวกับกามเมื่อไหร่คานะไม่มีสุอุ
จักขุเกี่ยวกับกาม
ใช่ใช่อืม
เห็นไหมครับคู่บนอ่ะจักขุคานะอันเดียวที่ไม่มี
อืม
พอเป็นคานะอะไรที่มีองค์ธรรมกามเมื่อไหร่สุอุไม่ปรากฏละ
อ๋อ
เห็นไหมครับคานายตนะมูละอยู่ในกามอย่างเดียว สุอุไม่ปรากฏสักที่เลย มูละ มูละเป็นกามเป็นอายตนะที่เกิดในกามเท่านั้นถูกไหมครับคานะ
ใช่ อืม
ใช่ค่ะ
สุอุไม่มีเลย เพราะจักขุไปคู่กับอะไรก็ตามมันจะมีสุอุหมด ยกเว้นไปคู่กับคานะ ถูกไหมครับเพราะคานะมันอะไรที่เกี่ยวกับกามอะสุอุไม่ปรากฏ
อ๋อถ้าถ้า กามคู่กับกาม
ถ้าถ้าองค์ธรรมมูละหรือมูลีเป็นกามภูมิเมื่อไหร่สุอุไม่ปรากฏละ
เป็นกาม อ๋อ องค์ธรรม
นอกนั้นปรากฏหมดอ่ะไปดูรูปคันธะบ้างครับ
รูปคันธะ
รูปะเคยดับ รูปะเคยดับ
เอามามามา
เห็นไหมครับมันมีองค์ธรรมกามอยู่คันธะใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ไหมครับมันมีองค์ธรรมกามคือคันธะอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องไม่มี
อาจารย์นะพออาจารย์พูดปุ๊บปุ๊บ
ถูกไหม เราเดี๋ยวลองคิดดู
อ่ะลองดู
คู่กับอะไร
อะไรที่มีองค์ธรรมมูละมูลีเป็นกามสุอุไม่ปรากฏ
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่มีมูละและมูล
ค่ะ
แต่จากโสมันปรากฏดิ
เป็นกาม
จักโสมันกามไหมล่ะ
ไหน อะไร อ๋อหมายถึงว่าไอ้เครื่องหมายนี่เหรอถ้าเป็นกามอย่างเดียวเหรอ อ๋อโอเค คิดว่าดูมูละมูลี
ดูรูปายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด
คิดว่าดูมูละมูลี
ความลึกลับ
มันต้องแต่ว่ามันต้องติ๊กโครงสร้างเนี่ยต้องติ๊กสภาวะดิ
ใช่
อ๋อจะติ๊กสภาวะก่อนคิดว่าดูจากตรงนี้เลยไม่ได้เนี่ย <laughs> มี shortcut อีกแล้ว แต่ว่าทางลัดอีก
ยะอีกอัน
อสันด้วยครับ
ยะอีกอัน
คันธะ คันธะจะดับ
ได้กามมันเดียวดิ
การเชื่อมโยง ดับดับ ดับดับ
ไม่ดับ
ดับ
ดับดับแต่ไม่ดับ ก็เลยไม่ได้เลย เห็นอะไรกับรูปอ่ะ เอ้ยอสันนะเอ้ยไม่ใช่เอออรูปอ่ะ
เอ้ายังสิไม่ใช่สันนิษฐานเหรอ
เออคำที่สอง
ถามต่อไป
อ๋อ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 เข้าใจไม่มี
ก็ใส่ก่อน
จากรูปายตนะจากไม่ดับไม่เคยดับ
เครื่องหมาย
รูปายตนะไม่เคยดับ
ผิดไปเลย อารูปอารูปผิดเนี่ย
โยงโยงก่อนไหมคะ
อืม
คันธาจะดับหรือไม่
จะไม่ดับ
เห็นไหมครับ มันมีคันธาก็มีเกี่ยวข้องสุอุไม่ปรากฏหรอก ถูกไหมครับ
อืม
เห็นไหมสุอุไม่ปรากฏละ
มูลีมูลีเป็นกลาง
ถูกไหมครับ
ค่ะ
สุอุหายไปเลย
ค่ะมูลีเป็นกลาง
สุอุไม่ปรากฏ ใช่ไหมครับ
อาจารย์นะแต่เครื่องหมายมันตรงองค์ไม่เหมือนกันนี่
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อะไรก็ตามที่มีกามเข้ามีเกี่ยวข้อง สุอุไม่ปรากฏละนะครับ
กามเกี่ยวข้องนะ
ไม่ว่าจะเป็นมูละมูลี ขอมีองค์ธรรมที่อยู่ในกามอย่างเดียวอ่ะ เข้ามาเกี่ยวข้อง
ที่ไหนคะ
สุอุไม่ปรากฏเลย หายไปหมด
อาจารย์ขออนุญาตทวนความเข้าใจนิดนึงเนาะเมื่อวานที่พอดีฟังไม่ทันเมื่อวานอาจารย์บอกว่าในรูปอะ ฝั่งอู่นะฝั่งเกิดนะกับสุทธาวาสฝั่งเกิดอะถ้าเครื่องหมายไม่เหมือนกันเนี่ยสุอุไม่มีไอ้สุอุมีถูกปะ
ถ้าต้องไปเอาไปเปรียบเทียบกับฉีรุอุ สุอุไปเปรียบเทียบกับฉีรุอุ ฉีรุอุไปเปรียบกับบุคคลที่อยู่ในรูปซ้ำภู
อ๋อเฉพาะไอ้ไอ้
เอาแถบเดียวเนี้ย
ไอ้คนก็ได้
สุอุถ้าปรากฏได้เครื่องหมายต้องต่างกับฉีรุอุ ฉีรุอุถ้าปรากฏได้เครื่องหมายต้องต่างกันกับพวกซ้ำในรูป เพราะต้องเน้นตัวซ้ำเป็นหลักไงครับ ถ้าเครื่องหมายใดเหมือนกับซ้ำตั้งชื่อไม่ได้เลย
เดี๋ยวอาจารย์ซ้ำนี่หมายถึงว่า
ซ้ำอ่ะ ซ้ำมันมีกี่แถวอ่ะ
คอคอคอลัมน์แรกแค่นี้
ใช่ อะไรที่เหมือนกับตรงเนี้ยตั้งชื่อไม่ได้สักอันอ่ะ
ถ้าเหมือนกัน
ใช่ ก็คือ องค์ธรรมหลังเหมือนองค์ธรรมหน้าเมื่อไหร่ตั้งชื่อไม่ได้ เครื่องหมายขององค์ธรรมหลังแถวหลังอ่ะ เครื่องหมายของแถวหลังไปเหมือนกับแถวหน้าเมื่อไหร่ตั้งชื่อไม่ได้เลยสักอันเดียว
ขอใหม่ใหม่ทีเด้เครื่องหมายแถวหลัง
มันมีสี่แถวใช่ไหม ถ้าแถวสาม ถ้าแถวสาม
เหมือนไม่ได้
ไปเหมือนกับแถวสองตั้งชื่อไม่ได้
ไม่ได้
แถวสองไปเหมือนแถวหนึ่งตั้งชื่อไม่ได้
เราสามารถตั้งได้อยู่แล้ว
องค์ธรรมแถวหลังไปเหมือนกับแถวหน้าตั้งชื่อไม่ได้
ไม่สิเป็นไม่สิเป็น
แถวแถวสามไม่เหมือนแถวหนึ่งตั้งชื่อไม่ได้
แถวแถวสามมันไม่มีชื่อไงต้องตัดมันทิ้งไปเลยใช่ไหม
อ่า หรือหรือแถวสองกับแถวหนึ่ง
เพราะตอนนี้แถวสามมันคือสุทธาวาสใช่ไหม
อ๋อ
องค์ธรรมสุทธาวาสไปเหมือนกับฉีตั้งชื่อไม่ได้ องค์ธรรมฉีไปเหมือนกับซ้ำตั้งชื่อไม่ได้
อาจารย์แต่สุทธาวาสมันผิดผิดเด้
ไม่เกี่ยวอันนี้ เกี่ยวอันนี้หรือเปล่าล่ะ อันนี้บอกไม่มีไง มันไม่มีใช่ไหม
อาจารย์
สุอุมันไม่มี คราวนี้สุทธาวาสกับรูปที่เป็นฉีเหมือนกันไหมล่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนตั้งชื่อได้ไหม
ได้
สุทธาวาสตั้งชื่อได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้สิ แถวหลังต่างกับแถวหน้าตั้งชื่อได้แล้ว
อันนี้
สุภาวะ
ถูกไหมครับ
อันนี้
แต่ฉีอ่ะ ฉีในรูปอ่ะตั้งชื่อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ถูกไหมครับต้องไปชื่อเดียวกับรูปนั่นเอง
เพราะมันเหมือนซ้ำ
แถวหลังเครื่องหมายเหมือนแถวหน้าตั้งชื่อไม่ได้
อาจารย์ถ้าเราคิดแถวหลังเทียบกับซ้ำอย่างเดียวเลย
มันต้องไปเทียบกับฉี ถ้าเป็นสุทธาวาสนะ
อ๋อค่ะ
ต้องไปเทียบกับฉีก่อน
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวนะขอโทษคืออย่างนี้แถวหลังฝั่งเกิดเนี่ยเป็น x เป็นลบเออ
มันมีชื่อไหม เดี๋ยวก่อนพี่สิริพรอย่าเพิ่งมั่วไปที่อื่น ตรงนี้มีชื่ออะไรครับ
เออ
ไอ้สุทธาวาสชื่ออะไร คนเนี้ย
ภาวะ นัง เออ
ตรงนี้ชื่อว่า
สุทธาวาสานัง
ชื่ออะไรครับภาษาบาลี
สุทธาวาสานัง
สุทธาวาสานัง
สุทธาวาสานังถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ตั้งชื่อได้ไหม
ตั้งได้
ได้
ได้ว่าสุทธาวา
เครื่องหมายต่าง
ตั้งชื่อได้ไหมครับ
สานัง
ได้
ได้
ตั้งชื่อได้ไหมครับพี่
ได้
ได้ได้
เพราะทำไมถึงได้อะ
เครื่องหมายไม่ซ้ำกับข้างหน้า
เหมือนกันแถวแรก
ทำไมถึงตั้งชื่อได้
เครื่องหมายต่าง
อันนี้ให้เทียบกับฉี
นะคะ
ไม่เหมือนกันเครื่องหมายไม่เหมือนกัน
เครื่องหมายไม่ซ้ำกัน
เครื่องหมายไม่ข้างหน้าฝั่งเกิดก็ไม่เหมือนฝั่งหลังก็ไม่เหมือน
ตั้งชื่อได้ไหม
ตั้งชื่อได้
ได้
หลักการเราคือ หลักการเราคือข้างหลังต้องต่างกับข้างหน้าถึงตั้งชื่อได้ถูกไม่ถูก
ใช่
ข้างสุทธาวาสข้างหลังต้องต่างกับข้างหน้าข้างหน้า
ต่างไหมล่ะ
ข้างหน้าคือคอลัมน์หนึ่งถูกป่ะใช่
ต่าง
ไม่เกี่ยว
ไหม
เมื่อกี้พูดว่าอะไรอ่ะ
คอลัมน์ไหนก็ได้ฉีลง
ฉีเอาไปเทียบกับฉีก่อน
เมื่อกี้พูดไปชัดๆเลยบอกว่า
ฉีลุฉีลุอุ
สุทธาวาสต้องไปเทียบกับฉีฉีต้องไปเทียบกับซ้ำ
อ๋อ
พูดไปแล้วใช่ไหม
ใช่คือ
สุทธาวาสต้องไปเทียบกับฉีถูกไหมครับ
คือตามแล้วใช่ไหม อ๋อ
อืม
แล้วฉีเขาไปเทียบกับซ้ำมาพูดอย่างนี้แหละ ถึงบอกว่าข้างหลังเนี่ยมันต่างกับข้างหน้าถึงตั้งชื่อได้ถูกไหมถูก ถ้าข้างหน้าข้างหลังไม่เหมือนข้างหน้ามันตั้งชื่อไม่ได้อะหลักการมันแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นต้องเอาสุทธาวาสไปเทียบกับฉีถ้าจะดูฉีตั้งชื่อได้ไปเทียบกับซ้ำนั่นแหละ สุทธาวาสไปเทียบกับฉีแล้วฉีไปเทียบกับซ้ำคราวนี้สุทธาวาสเทียบกับฉีเครื่องหมายเหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
สุทธาวาสไปเทียบกับฉีเครื่องหมายเหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
ตั้งชื่อได้ไหม
ตั้งชื่อได้
ได้
ได้ข้างหลังไม่เหมือนข้างหน้าตั้งชื่อได้
ค่ะ
โอเคไหมครับข้างหลังไม่เหมือนที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้พี่สิริพรบอกว่ามันไม่ได้เพราะว่าข้างหน้าสุทธาวาสเป็นผิดถูกฉีก็เป็นผิดถูกมันตั้งชื่อไม่ได้ไม่ได้ดูตัวหน้าสุดนะต้องไปดูฉี
อืม
ต้องดูไปตามลำดับนะครับสุทธาวาสต้องไปเทียบกับฉีฉีต้องไปเทียบกับซ้ำแล้วก็ดูว่าเครื่องหมายต่างตรงไหนก็ตั้งชื่อตรงนั้นโอเคไหม
ค่ะค่ะ
อ่าไม่ได้ไปเทียบกับซ้ำอย่างเดียวเนาะ
อาจารย์ขอตรงนี้อีกทีหนึงค่ะ
เมื่อกี้เราหาองค์ธรรมชื่อสุอุใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าจะปรากฏเมื่อไหร่มูละและมูลีถ้าเป็นอายตนะที่เกิดในกามภูมิอย่างเดียวชื่อไม่ปรากฏแล้วเพราะว่าในสุทธาวาสมันคือรูปถูกไหมครับไม่มีกามตัณหาอายตนะที่เนื่องด้วยกามทั้งหกไม่มีเลยคานะชิวหากายะคันธะรสะโผฏฐัพพะไม่ปรากฏ
โอเคโอเค
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ดับแน่นอนเพราะมันไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นมูละก็ดีมูลีก็ดีที่เป็นอายตนะที่อยู่ในกามภูมิอย่างเดียวทำให้ชื่อสุอุไม่ปรากฏนั่นเองนะครับ
อ๋อโอเค
อ่าคราวนี้ดูธรรมมาบ้าง
ถ้า
รูปะธรรมมา รูปะธรรมาสุอุปรากฏไหม
ก็ต้องปรับ
เดาได้เลยว่าปรากฏไหม
ปรากฏ
เดาได้เลยว่าต้องปรากฏถูกไหมครับเพราะองค์ธรรมที่เป็นมูลมูลีไม่ได้เนื่องด้วยกามอย่างเดียวถูกไหมถูก
เป็น
ใช่ใช่
เนื่องจากว่าธรรมะมันเกิดได้ทุกภูมิเลยอะยกเว้นสุทธาวาส
ค่ะ ค่ะ
มนาได้ไหมได้คันธะได้ไหม
ได้
คันธะได้ไหมรูปคันธะ
คันธะ ไม่ได้
ไม่ได้ถูกไหมครับมนาธรรมาก็ได้หลักการคือตอนนี้รู้ละถ้าเขาหาสุอุเมื่อไหร่เราตัดอะไรที่เป็นกามทิ้งหมดเลย
คันทะไม่ได้ โอเคค่ะ
ใช่ไหมครับ ถ้าถามสุอุเป็นอย่างนี้สุนี้เป็นอย่างนี้ไหม
เป็น
สุนี้ก็เป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าถามสุอุสุนี้ตัดองค์ธรรมที่เป็นอายตนะที่เกิดในกามอย่างเดียวทิ้งไปหมดเลยนะครับ ถ้าถามสุอุเมื่อไหร่สุนี้เมื่อไหร่ต้องถามแบบนี้หมด คราวนี้มาดู
จากโส
นิโรธะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จาก
นิโรธะเป็นอย่างนี้อุนี้เป็นอย่างนี้ไหม
เป็น
เป็น
อุนี้เป็นไหมเป็นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ได้ทั้งนี้และอุนี้องค์ธรรมไม่เนื่องด้วยกามเท่านั้นเองได้ทั้งนี้และอุนี้องค์ธรรมต้องไม่เนื่องด้วยกาม
เป็น
อืม
พี่สิพรงงป่ะ
งงค่ะงง
งงอะไรครับ
จากโสอ่ะ
อะไรนะ
จากอาจารย์บอกถ้าอยู่ใน
พี่อะมั่ว เพราะพี่มั่วไง
นี่ก็ยัง
จากโสมันเกิดในกามเหรอ
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ชอบพูดงงงคืออย่างนี้
น้องใหม่ต้องบอกว่ามูลมูลี
เดี๋ยวก่อนพี่จากโสมันเกิดในกามเหรอมันเนื่องด้วยกามเหรอ
น้องใหม่ต้องมีมูลมูลีน้องใหม่ที่เป็นมูลมูลี
จากโสมันเกิดได้กี่ภูมิ
สอง
อะไรที่เป็นมูลมูลี
จาก
จากมันเกิดได้กี่ภูมิ
กามรูป
จากเกิดได้สองภูมิ
แล้วมันเกี่ยวกับกามอย่างเดียวไหมล่ะ
อ๋อมากกว่า
เกี่ยวกามอย่างเดียวไหมเหรอ
มากกว่าหนึ่ง
มัน
เข้าใจแล้วอาจารย์พูดคำว่ากามมัน
เพราะพี่มั่วไง
หมายถึงภูมิใช่ป่ะ
พี่มั่ว
หมายถึงภูมิกามนี่หมายถึงภูมิถูกป่ะ
ไม่ภูมิหรอก็ภูมิอ่ะก็ต้องพูดถึงกามอ่ะ
อาจารย์ขอโทษคือตัวเองอาจจะเข้าใจยากไปนิดนึงคือพอพูดถึงกามก็พูดถึงกามมาภูมิถูกไหม
ถูกไหม
พูดถึงกามกามกามเราก็คิดว่า
ก็ผมถึงพูดเอ๊ะพี่จะมาจากโสจากโสอะไรจากโสมันกามอย่างเดียวที่ไหนล่ะ
เอาโอเคโอเค
ก็พูดชัดเจนที่สุดเลยนะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
องค์ธรรมใดที่เนื่องด้วยกามภูมิมีอยู่หกอายตนะได้แก่คานะชิวหากายะรสะโผฏฐัพพะพูดชัดๆเลยถูกไหมถูก
อ่า ตะกี้มันไม่มีคำว่าภูมิขอโทษ
ถูกไหมล่ะ พูดชัดๆเลยว่าอายตนะมีหกเท่านั้น
ขอโทษ ถ้า
ที่ต้องคิดแบบนี้คือคานะชิวหากายะคันธะรสะโผฏฐัพพะถูกไหมถูก
ไม่ต้องพูดคำว่ากามภูมิถ้ากามอย่างเดียวมันงงไง
เน้นเลยก็พูดทำไมไม่พูดพูด
สุอุไม่ปรากฏค่ะ
เหรอขอโทษอ่ะอาจารย์หูไม่ดี
ไม่งั้นไม่งั้นพี่ใหม่เขาจะเขียนได้หรอ
นี่ไม่ไม่เขียนภูมิเลย ขอโทษขอโทษขอโทษ
ถูกไหมพี่ไม่ฟังไงพี่ไม่ฟังพี่คิดไปก่อน
ขอโทษบางบางอาจบางอาจ เถียงอาจารย์
ไม่ไม่ใช่ความผิดของพี่หรอก คือกระบวนการเรียนรู้ของพี่คิดเยอะไงครับ คิดไปเรื่อย
ไม่ใช่
จริงจริง
ๆ เน้นคิด เน้นคิด ไม่ได้เน้นแบบ
รู้เยอะ
คือคือถ้ามีคำว่าภูมิปั๊บเมื่อไหร่นะ
รู้เยอะ รู้เยอะ
ชัดหมด
แล้วกะถ้า
ฮะ
รู้เยอะก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย
ถ้ากามพี่ไม่เกี่ยวกับภูมิกามพี่เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เออ
ไม่คือคือตอนแรกพูดถึงกามถูกป่ะแล้วอาจารย์พูดว่าเอ๊ะรูปะมนาธรรมา
เดี๋ยวก่อนพี่บอกพูดถึงกามแล้วพี่บอกไม่ใช่ไม่พี่หมายความว่าอะไรอ่ะ
แต่ที่ตอนแรกที่อาจารย์พูดว่าโอ้
สุอุไม่ปรากฏค่ะ
จักขุโสตะฆานะชิว
ถ้าเป็นกามอย่างเดียวนี่สุอุไม่ปรากฏ
กามอ่ะที่บอกว่าที่เกี่ยวกับกามพี่เข้าใจว่าอะไร
หา คือ
สุทาวาสมันหมาย
ที่ในความเข้าใจเรา
คือตอนแรกเริ่มงงพออาจารย์พูดอาจารย์พูดคำว่า
สุทาวาสเลย
ไม่ปรากฏ
กามแล้วอาจารย์ก็พูดคำว่ารูปะมนาธรรมาเลยเข้าใจว่าอายตนะภายใน
อืม
อายตนะภายนอกคิดอย่างนั้นเลย
เออนี่แหละก็คือมั่วไงผมถึงบอกพี่มั่วพี่เอาอะไรมาใส่ก็ไม่รู้
เลยเลยพอ พออาจารย์พูดคำว่าภูมิปั๊บ
ถาม
เข้าใจ
เรียบร้อย
ถามว่าถามว่า
ทุกคนรู้เรื่อง
ในรูปภูมิอ่ะมีอายตนะภายในอายตนะภายนอกไหม
มี
รูปภูมิมี
มีไหม
มี
มีใช่ไหมครับ
มี
ในอรูปภูมิมีอายตนะภายในอายตนะภายนอกไหม
ไม่มีรูป
อรูปภูมิไม่มี
มีสิ เจตสิกอายตนะภายนอกไง
อ๋อ
ธรรมายตนะมันอยู่ภายนอก
โอ้ใช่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 ถูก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 
ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ
ถูกถูก
เพราะทุกภูมิมีทั้งอายตนะภายในและอายตนะภายนอกหมด
โอเค เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ถูกไหมครับ ในอสัญญาสัตตภูมิ
ขอ
มีอายตนะภายในและอายตนะภายนอกไหม
มีต้องมีอยู่แล้วแหละ
มีหมดอะรูปารมณ์มันอายตนะภายนอกอะ
เพราะมันมีธรรมายตนะ ไง
ถูกไหมครับ
ขอโทษเพื่อนๆทำให้ช้าค่ะ
ขอบคุณมากเลยเนาะ
มันมีทั้งในทั้งนอก ผมถึงบอกพี่มั่วไง ถ้าพี่แม่นๆพี่ก็ไม่มั่วหรอก
สนุกดีเลย
เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ถูกไหมถูกไหม
อาจารย์คะอย่างนี้ สุอุไม่ปรากฏถูกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ปรากฏ
ค่ะ
สุอุจะไม่ปรากฏเมื่อสุกับรูปไม่เหมือนกันถูกป่ะ
อะไร
ถ้าถ้าเครื่องหมายอะ
เมื่อมูละมูลีเกี่ยวข้องกับกามวัตถุ อย่างเดียว
แต่อันนี้มันเนื่องจากมันเทียบมันเทียบกลับกลับไปเรื่อยๆนะเทียบ
แต่ถ้า
อะไรก็ตามที่เป็นมูละและมูลีมีหกองค์ธรรมเนี้ย
ฉีกฉีกฉีกไปซ้ำ
สุอุไม่ปรากฏค่ะ
สุไม่ปรากฏหรอก
ค่ะ ชัดเจนมากค่ะ <laughs> ชัดเจนมาก
มันควรจะชัดเจนตั้งแต่ประโยคแรกแล้วพี่
ไม่ขอโทษ